กลุ่มทบทวนสิทธิ์เตรียมเฮพรุ่งนี้คลังโอน สี่แสนรายกราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอเป็นสื่อกลางนำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระดีๆมาแชร์บอกต่อพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับฟังรับชมนะครับก็รบกวนฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้กลุ่มทบทวนสิทธิ์เตรียมตัวคลังโอนอีก สี่แสนรายเรียกได้ว่าเดินทางมาจะสุดทางแล้วสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือนกระทรวงการคลังเตรียมโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์อีกหนึ่งล้านคนและจะพยายามนะครับโอนให้ครบภายในวันพุธหน้า ยี่สิบ พฤษภาคมนายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่าตอนนี้มีผู้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันผ่านเกณฑ์คัดกรองแล้ว สิบห้า ล้านคนโดยในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมจะโอนเงินให้แล้ว สองแสน คนวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคมโอนอีก เจ็ดแสน คนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ระบบแจ้งให้เปลี่ยนแปลงข้อมูลบัญชีการรับเงินรวม สอง วันคาดมีผู้ได้รับเงินเพิ่ม หนึ่ง ล้านคนและในวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคมจะโอนเพิ่มอีก สี่แสน คนเป็นกลุ่มที่ระบบเคยแจ้งว่าเป็นเกษตรกรแต่เมื่อทบทวนสิทธิ์และตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ใช่จึงเตรียมโอนเงินให้พร้อมยืนยันว่ากลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนกระทรวงการคลังมีฐานข้อมูลแล้วอยู่ระหว่างเตรียมหามาตรการและช่วยเหลือต่อไปโดยตอนนี้รัฐบาลมีฐานข้อมูลทุกอาชีพทุกกลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการของภาครัฐประกอบด้วยแรงงานในระบบ สิบเอ็ด ล้านคนได้รับการเยียวยาผ่านสำนักงานประกันสังคมแรงงานอิสระที่กระทรวงการคลังได้ช่วยเหลือตามโครงการเราไม่ทิ้งกันกลุ่มเกษตรกร สิบ ล้านคนที่ได้รับเงินเยียวยาเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐข้าราชการพนักงานวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม ล้านคนแต่ยังเหลือกลุ่มที่ยังเข้าไม่ถึงการช่วยเหลือคือกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุคนพิการประมาณ สิบสาม ล้านคนซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กำลังเสนอมาตรการดูแลกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิ สิบสี่จุดหก ล้านคน ซึ่งได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับการช่วยเหลือจากมาตรการอื่นแล้วเหลือ สองจุดสี่ ล้านคน รวมทั้งกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากสังคมกรณีฉุกเฉิน หนึ่ง ล้านคน ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมมีกลไกดูแลอยู่ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลังนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่ผมได้นำมาแชร์บอกต่อพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนครับ เข้ามารับฟังรับชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์กับตัวท่านไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ